คลิปนี้นะครับ sadoodta อยู่ที่เมืองจีนนะครับ เมืองเฟิ่งหวงนะครับ เป็นวันที่ เก้า ของการเดินทางใน trip ฉางซาเฟิ่งหวงจางเจียเจี้ยแล้วนะครับ วันนี้นี่ต้องขอบอกว่าเดินทางมาหลายวันแล้วก็ขอ chill out บ้างนะครับ ประมาณสัก สาม วันแล้วก็ chill out กันทีนึงนะฮะ ก็คือพักผ่อนบ้าง หลังจากที่เหนื่อยจากการทำงานไปถ่ายรูปเดินทางมาเยอะแล้วนะครับ ก็จะ สาม วันพักที หรือ ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เดินดูผู้คนถ่ายรูปไปเรื่อยนะครับ ก็หลักๆก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไปจองตั๋วรถบัสก่อนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวกลับไปที่เมืองฉางซา เพราะว่าเราต้องไปขึ้นสนามบินที่นั่นนะฮะ ขึ้นเครื่องกลับ มีแอร์เอเชียบินตรงกลับที่กรุงเทพเลยดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวจองตั๋วรถเสร็จแล้วเนี่ยก็ เดี๋ยวกลับมาเข้าเมืองนะครับ ในเมืองมาเดินเล่น หลักๆวันนี้เราก็คงจะซื้อของฝากกันนะครับ มาเที่ยวเมืองจีนทั้งทีนะครับ ไม่ซื้อของฝากคงไม่ได้ แล้วก็ผมมีของฝากที่ตั้งใจซื้อกลับไปฝากแฟนเพจสะดุดตาด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่อยากสนใจเดินทางมาเที่ยวแบบนี้นะฮะ ไม่ยากนะฮะ ดูตามคลิปวิดีโอผมได้เลยนะ เรียงตามวันเลย ว่าวันไหนทำอะไรบ้างไปไหนบ้าง จริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องใช้เวลาเยอะขนาดนี้นะครับ ใช้เวลาสั้นๆก็ได้ เพียงแต่ว่าผมอยู่เพื่อเก็บข้อมูลฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ เลยใช้เวลาหลายวันนิดนึง